สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จ้าจ๋าพามา บ่ว่านกว่าคนเนาะจ้ะเนาะมากินอาหาร นี่จ้า เขาตื่นขึ้นเขาเคยมากินเขาก็สิมากินคือกันกับคนล่ะจ้าคนเราตื่นขึ้นเคยไปเฮ็ดงานบ่อนใดก็ไปก็ต้องตั้งหน้าเนาะจ้ะเนาะตื่นขึ้นต้องแต่งตัว ตื่นขึ้นก็ต้องรู้จักเวลานกก็คือกันจ้ะนี่นกฮอดเวลาเพิ่นก็ มาเพราะว่ามีคนเอาอาหารมาให้เพิ่นกินเพิ่นก็ต้องมาท่ามาคอยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ อันนี้อยู่ตรงกลางใจเมืองเลยจ้ามื้อนี้ยายจ๋าเข้ามาเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ นี่ เพราะว่าสถานที่นั่นล่ะจ้ะ สถานที่เป็นแม่น้ำคลองรอบเมืองล่ะจ้ะ นี่เป็นสถานที่นี่หม้องนี้เป็นสถานที่ทุกคนถ้าเข้ามาในประเทศนี้มาแต่งงานก็สิมาจดทะเบียนสมรสอยู่บ่อนนี้จ้ะนี่ นี่ล่ะอยู่ตึกนี้แต่แม้แต่ย่าจ๋าก็มาจดทะเบียนอยู่นี่จ้ะ แต่งงานกันก็มาจดทะเบียนอยู่นี่ล่ะจ้ะนี่มื้อนี้หิมะกำลังเห็นหิมะบ่จ้านี่ล่ะมื้อแรกของหิมะที่ตก ในอยู่ในเมืองโกเทนเบิร์กจ้า มีคนนักท่องเที่ยวเข้ามาจ้ะ เข้ามาเขาก็มาถ่ายรูป จ้ะก็มีรถแล่นตามเส้นทางนั่นล่ะจ้ะนี่ นี่ย่าจ๋ามาเข้างานมาเฮ็ดงานเอามาให้หมู่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะพี่ๆน้องๆทุกคน การเป็นอยู่บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ คือกันจ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ย่าจ๋าก็สิเอาภาพ ของชีวิตของคนของนกบ่แตกต่างกันจ้ามาให้พี่ๆน้องๆชม นี่ล่ะจ้าบัดอยู่บ้านเราล่ะเป็นพวกไก่พวกเป็ดคันแต่ว่าหนาวมาก็คือจั่งเป็นโรคเป็นหยังเข้ามาแต่ว่านี่นกอยู่นี่หนาวปานใดก็ช่างเดะจ้า บ่ เขามากิน นี่ล่ะจ้าย่าจ๋าก็สิเอาภาพงามๆมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับชีวิตนกชีวิตคนก็บ่แตกต่างกันเนาะจ้า ย่าจ๋าก็สิเอามาให้เบิ่งเพียงแค่นี้ล่ะเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ